สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้เหลืออีกหนึ่งราศีเท่านั้นใช่ไหมเพราะหนึ่งราศีแล้วอาจารย์จะได้อัพของธาตุแล้วนะคะ อีกราศีหนึ่งราศีสุดท้ายราศีมีนใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมใช่ไหมมีคนมาทวงถามของราศีมีนด้วยอ่ามากันที่ราศีมีน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาค่ะ หนึ่งถึงสิบหก มกรานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีฉลูนะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ระวังตัวด้วยค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก safe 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 อยู่ใน safe ที่ที่ปลอดภัยนะคะ ถ้าถ้าล็อกดาวน์ตัวล็อกตัวเองให้ปลอดภัย คนรอบข้างเราก็จะได้ปลอดภัยตามไปด้วยนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ดวงทั่วๆไป ว้าว มีน เกิดอะไรขึ้นกับคุณที่ผ่านมา มันมีอะไรพังไปเหรอจ๊ะ ตายแล้ว ขึ้นมา The Tower ไพ่ไม่สวยเลย ทำไมขึ้นเป็น The Tower แบบนี้ อ่ะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไง เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับรักที่มีปัญหาเท่านั้นรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไป ถ้ารักคุณไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าคนที่เกิดราศีมีนมันมีมากมายในประเทศไทย เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวมันจะชัดเจนกว่านี้ อันนี้คือดวงโดยรวมๆนะจ๊ะอีหนูจ๋าอ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะจ๊ะ แนวโน้มแนวโน้ม อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะจ๊ะ ให้ต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับอุปสรรค ต่อสู้กับสิ่งที่คุณเผชิญ ในโลกของเราปัจจุบันไม่ว่าจะต่อสู้ในเรื่องของอะไร เราก็ต้องต่อสู้เพื่อยืนหยัดอยู่ให้ได้ในสังคม โลกมันโหดร้ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ <laughs> นะจ๊ะอีหนูจ๋าอ้ามาไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบเป็นพลังงานหลัก แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณห้าใบในด้านความคิดของคุณอดีตปัจจุบันและก็อนาคต แล้วก็คนที่คุณรักห้าใบ อดีตปัจจุบันอนาคตเช่นเดียวกัน แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเช่นกัน แล้วก็ไพ่ใบแรกของคุณอาจจะเกิดกับใครมีมีเยอะที่อาจารย์บอก อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ เพราะว่ามันเป็น general reading ดูให้เป็นไกด์ไลน์ดูให้เป็นบันเทิงดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดู ประมาณนั้นอาจารย์อ่านไพ่ใช้ศัพท์ง่ายๆ เพื่อจะได้เข้าใจกันได้ไม่ต้องมานั่งแปลขี้เกียจให้ภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องแปลภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะจ๊ะอาจารย์เลยอ่านไพ่แบบว่าให้คุณเข้าใจได้ง่าย ๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งแปลไพ่ของอาจารย์อีกรอบหนึ่งมันจะงงซะเปล่าๆนะจ๊ะ แล้วแต่คนที่ชอบบางคนไม่ชอบบางคนก็ชอบเอาละแหละ up to you เอาแค่ไพ่ใบแรกของคุณ The Tower มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ระวังแล้วกัน ถ้าคนที่ความรักไม่พังลงมาระวัง ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะคะ การ ถ้าจะไปไหนเดี๋ยวอาจารย์อ่านทั่วๆไปก่อนเนาะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุมันเป็นไพ่แห่งดาวอังคาร Tower เป็นไพ่แห่งอุบัติเหตุหรือการทะเลาะวิวาท ระวังการทะเลาะ ระวังการสูญเสียเงินทองโดยใช้เหตุนะคะ ระวังอะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันไม่กระทันหันไม่ทันตั้งตัว รักอาจมีทะเลาะกันอยู่ๆมาเลิกกันเฉยเลย การแยกแยกย้ายอยู่ๆมันพังลงไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว การหย่าร้างก็ได้ ธุรกิจที่ทำอาจจะเป็นธุรกิจที่เราคิดไว้อย่างสวยหรู สิ่งที่เราวาดฝัน สิ่งที่เราคิดมันพังทลายลงมาหมด หรือมันอาจจะพังทลายลงมาจริงๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตั้งกล้องหน่อยนะ เดี๋ยวเห็นหน้าอาจารย์แล้วจะตกอกตกใจซะเปล่าๆเดี๋ยวนะคะ โอเค อืม ระวังการเสียเงินก้อนโตแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ นั่นแหละ อุบัติเหตุทางรถยนต์ การเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดแบบกระทันหัน เจ็บป่วยแบบกระทันหันระวังให้ดีนะคะอืมหรืออาจจะไปลักษณะของอืม อ่า สิ่งปลูกสร้าง Tower เป็นลักษณะของสิ่งปลูกสร้างก็ได้ ฮวงจุ้ยอาจจะไม่ถูกกับผู้อยู่อาศัยอย่างอย่างในกรณีที่แบบบ้านอาจจะดวงชะตาไม่ถูกกับเรา อย่างเราไปซื้อที่แล้วทำให้ชีวิตเราแย่ลงก็เป็นไปได้ หรือการตกแต่งบ้านใหม่ การทำความสะอาดบ้าน การโยกย้ายที่อยู่ หรือถ้าคุณแก้เคล็ดหน่อยก็ทำความสะอาดบ้านเรือนโยกย้ายถ่ายเท บรรยากาศไม่ดีซ่อมแซมบ้าน อะไรที่เป็นกระเบื้องอะไรที่เป็นของแตกของเสียของหาย มันจะแก้เคล็ดได้ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ คนที่ยังไม่พังลงมาในด้านของความรักระวังความรักของคุณเปราะบางเต็มทนแล้วมันออกอาการที่ที่แบบว่ามันอาจจะแบบอยู่ๆเราไปรับรู้ว่าเขามีคนอื่น หรืออยู่ๆเราไปรับรู้ว่าเขามีเจ้าของ หรืออยู่ๆเราไปรับรู้ว่าเขานอกใจก็เป็นไปได้ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบว่าเราไม่ทันตั้งตัว ประมาณนั้นเลยจ้ะประมาณนั้น นะคะ ไพ่ของคุณห้าใบอดีต ปัจจุบันอนาคตอดีตที่ผ่านมา The High Priestess ความรักของคุณเป็นรักลับๆหรือเปล่า หรือเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน หรืออดีตที่ผ่านมาค่อนข้างอารมณ์พลิกๆหน่อย ค่อนข้างเป็นคนคุณเป็นคนอาจจะมีความสวยงาม มีการการพูดจา มีเสน่ห์หวานล้อมดูฉลาดดูล้ำลึกนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์เหมือนกันนะ คืออารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคาดเดายากๆมากนะคะ คืออารมณ์เป็นคนลึกลับซับซ้อน หรือคุณมีความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นในความสัมพันธ์นี้ไว้ นะจ๊ะประมาณนั้นหรือเปล่านี่อดีตที่ผ่านมา Judgment บางอย่างบางสิ่งบางอย่างคุณบอกว่าอยากหลุดพ้นแล้วค่ะ พระเจ้ากาเบียนเป่าแตรแล้ว ในปีนี้ปีแห่งแห่งคุณอาจจะได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะพระเจ้ากาเบียนเป่าแตร แต่ว่าแตรที่เป่าแล้วเป็นวันพิพากษา คือพิพากษาให้คุณเดินไปในทิศทางการเปลี่ยนแปลงการพิพากษาให้คุณเดินไปในทิศทางที่ถูก สมมุติว่าคุณเข้าไปอยู่ในรักซ้อนของใครเขา กรรมนั้นคุณอาจจะหมดกับเขาแล้วแล้วไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้ก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างหลุดพ้นจากความทุกข์ หรือแต่กรรมนั้นน่ะมันอยู่ที่ตัวคุณทำด้วยเขาบอกว่าไพ่ The Judgment ลักษณะของทำดีได้ดีเราทำไม่ดีเราก็รับสิ่งไม่ดีประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้นเขาพิพากษาให้คุณปลดปล่อยตัวเองแล้วแต่คุณจะยังอยากไปหรือยังอยากอยู่ในความรักครั้งนี้ก็แล้วแต่ Six of Cups คนรักเก่าจะกลับมาไหมคนที่พังไปแล้วคนเก่าๆพลังงานของคนเก่าๆอยากหวนคืนคิดถึงยังมีการไปไปกลับๆยังมีการบางสิ่งบางอย่างมันพังอาจจะเกิดการทะเลาะกันรุนแรงแต่ถามว่าจะกลับมาไหมมันเห็นของการกลับมาการไปไปกลับๆระวังด้วยระวังเงินทอง เงินจะตึงมือเงินจะขาดมือนะคะระวังด้วยเข้าเข้ามือซ้ายออกมือขวาเข้ามือขวาออกมือซ้ายอย่างเงี้ยไม่เข้ากระเป๋าเลยประมาณนั้นน่ะ The Lover มาบอกว่ารักของคุณนั้นยังเป็นรักที่ เป็นรักที่ไม่รู้จะเลือกเขาหรือเขาจะเลือกเราไหมด้วยซ้ำคุณอาจจะคุยกับราศีมังกรราศีมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรเมถุน คุยกับใครก็ได้มีการหวนกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณมีความสุขยิ่งขึ้นความรู้สึกในความรู้สึกนะในความรู้สึกที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นในบางคนที่กังวลว่าความรักครั้งนี้มันพังลงไปแล้วจะกลับมาไหมอาจจะมีการกลับมาและเริ่มต้นใหม่แต่การกลับมาเริ่มต้นใหม่นั้นก็สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับคุณรู้สึกแบกรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกอยากจะวางแล้วล่ะในบางสิ่งบางอย่างมันเหนื่อยคุณบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบกภาระหน้าที่ก็ได้ในบางคนนะทำงานหนักทำงานเหนื่อยแบกสิ่งคือแบกภาระไว้เต็มบ่าเต็มไหล่ก็ได้เช่นเดียวกันแล้ววางมันได้ไหมล่ะก็วางมันไม่ได้บางทีวางไม่ได้คิดห่วงคนนู้นคิดห่วงคนนี้คิดห่วงคนนั้นแต่วางตรงจากใจตัวเองไม่ได้นั่นคือความทุกข์ที่มันอยู่กับคุณนะจ๊ะมีน คนที่คุณรักรู้สึกยังไงค่ะคนที่คุณรักรู้สึกยังไงอาจารย์มองเห็นการเดินทางการวางแผนการเดินจากไปความรู้สึกที่ทะเลาะกันอะบางคนได้เกิดการทะเลาะกันแล้วหยุดพักเบรกความสัมพันธ์แต่ถามว่ายังคิดถึงกันไหมคิดถึงค่ะ The Devil เป็นไพ่แห่งเวรกรรมเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ผูกจิตผูกใจกับใครคนหนึ่งซึ่งมันไม่ยอมออกไปจากใจเราได้เป็นการเสพติดก็ได้เสพติดเป็นความหลงไหลก็ได้เป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกใจใจมันมันผูกมัดผูกพัน ใจมันผูกมัดผูกพันยึดติดงมงายกับสิ่งที่บางทีเขาเรียกว่าความรุ่มหลงอะความรักทำให้คนตาบอดไม่มีเหตุผลเลยเขาก็ไม่ได้ดีกับเราเขาก็ไม่ได้รักเราแล้วเขาก็วิ่งตามเขาบอกเขาวิ่งตามคุณบางครั้งเขาเหนื่อยเขาอยากหยุดพักเขาอยากเบรกแต่ถามว่าเขายังอยากอยู่ตรงนี้ไหมอยากอยู่ไพ่ของ The Devil เป็นการรักซ้อนแอบคบกับคนที่มีเจ้าของคุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของคะ ใครมีเจ้าของตอบอาจารย์ด้วยคุณอาจจะคุยกับราศี ราศีกุม The Star มาบอกว่าเขาพยายามจะรักษาแผลกายแผลใจพยายามทำใจ พยายามยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดและพยายามจะ balance ตัวเอง พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิต The Star หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาเป็น The Star The Star คือคนที่เขามีชื่อเสียงทำงานในแวดวงบันเทิงนักร้อง หรือคนที่มีคนรู้จักเยอะๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตมีคนเครียดมาก จิตตกนอนไม่หลับ The Moon มาบอกว่ามีคนบางคนแทงข้างหลังทะลุหัวใจค่ะ The Moon คือลักษณะของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ การแทงข้างหลัง ทางเลือกความวิตกกังวล เพราะฉะนั้นทางเลือกสองเส้นทาง แต่ยังรอมีคนรออยู่ มีคนนิ่งเฉยใส่กัน บางคนบล็อกกันไปแล้ว ใจยังรักกันอยู่ รักกันชอบกัน ยังมีความรู้สึกถึงกันอยู่ ยังมีความรู้สึกผูกพัน คุณสองคนเป็นคู่กันนะ แต่เป็นแค่คู่ที่ไม่สามารถลงเอย อาจจะเป็นแค่คู่กรรม กรรมที่เราสองคนทำไว้ในอดีตชาติ ชาติที่แล้วเราไม่ทราบว่าเราทำกรรมกับใครไว้ ชาตินี้เราต้องมาพบปะเจอเจอกับคนคนนี้ และเขาทำให้เราเป็นทุกข์นั่นคือกรรม เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราออกจากความรักครั้งนี้ไม่ได้ เราทำไมถึงยังอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ ทำไมเราตัดสินใจกับคนคนนี้ไม่ได้ นั่นคือกรรม กรรมที่อยู่ร่วมกันมาในชาติอดีต มันส่งผลมาถึงชาตินี้นะคะ โอเคไหม มีคนเฝ้ารอ ยังถือกันไว้ในมือ อ่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ มีน สามดาบเขาบอกว่าเขาเจ็บนะคะ สามดาบคือการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ การถูก การถูกกระทำบางสิ่งบางอย่าง ความเสียใจ ความเศร้าโศก รักครั้งนี้มีเงินมีทองไหมคุณเปย์เขาไหมมีน ถ้าคุณไม่เปย์เขาเขาก็เปย์คุณมีเงินทองผลประโยชน์ หรือในในคนบางคนอาจจะเป็นเป็นลักษณะของอยู่กันเพราะเงิน ผลประโยชน์การงาน เขาบอกว่าเขาต้องอดทน strength การอดทน กับความสัมพันธ์ การปรับตัว การ balance การพยายามอยู่ให้ได้ อยู่แบบเจ็บๆ พยายามนึกถึงมันให้น้อยลง จะได้เจ็บน้อยลง แต่ก็ยังมีความเจ็บความเสียใจ เขาก็พยายาม balance จิตใจ พยายาม Temperance มีการเดินทางด้วย มีคนเดินทาง Wheel of Fortune ขออีกใบให้กับ Wheel of Fortune หน่อยได้ไหม Wheel of Fortune คืออะไรคะ การนิ่งเฉย บางคนพักเบรกการนิ่งเฉยใส่กันยังไม่ตัดสินใจคิดถึงไหมคิดถึงรักไหมรัก ยังอยากเลิกไหมไม่อยากเลิก แต่มันไปได้ไหมก็ไปไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ เขาพยายามนิ่งเฉย balance จิตใจเพื่อเยียวยาตัวเองแล้วไปข้างหน้าค่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะมีน คุณบอกเหนื่อย บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาในอดีต คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนในบางคนนะ ถ้าเป็นสามีภรรยากันบางคนอาจจะฟ้องหย่าก็ได้ คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมีครอบครัว หรือคุณมีครอบครัว หรือคุณกลับไปเฉลิมฉลองกับครอบครัว หรือคุณเป็นคนรักครอบครัวค่อนข้างมากนะมีน โฟกัสเงินงานเป็นหลัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม คุณจะวางมันลง ถามว่ายังอยากมีไว้อยาก แต่ว่าเป็นความรู้สึกถ้ามันมีไว้ แล้วมันสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้แก่กัน คุณบอกว่า คุณก็อยากตัดแต่ถามว่าตัดได้ดั่งใจหรือยังก็ยังเหมือนกันยังมีความรู้สึกลึกซึ้งรู้สึกนึกถึงระวังการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักเกี่ยวกับคดีความใดๆก็ตามแต่ถามว่าถ้ามีการขึ้นลงขึ้นพักขึ้นศาลจะได้รับความยุติธรรมไหมได้รับความยุติธรรมคุณจะชนะคดีความก็เป็นไปได้นะแต่ว่าต้องรอบคอบหน่อยไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมต้องใช้กฎหมายอย่างเช่นในบางคนการตัดสินในกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะประมาณนั้นจะคิดอะไรก็แล้วแต่ให้มีความละเอียดให้มีความรอบคอบในความรักความสัมพันธ์อย่าใจร้อนอย่าวู่วามเป็นอันขาดนะจ๊ะอีหนูจ๋าไปต่อสิ คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่นิ่งเฉยใส่กันคนที่ไม่พูดไม่คุยกันความรักความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะ ในบางคนนะคะในบางคนอาจจะกลับอาจารย์บอกเสมอทุกราศีแต่ละราศีมีวันตกฟากมีวันเกิดวันเวลาแต่ละคนไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในบางกรณีก็ตรงในบางกรณีก็ไม่ตรงค่ะถ้าความรักดีๆเลื่อนผ่านเรื่อยไปจ้ะเหนื่อย กลับได้ไหมเหนื่อยมีคนคุณอาจจะรู้สึกไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าไพ่สลับกันฟังนะถ้าเกิดว่าราศีเดียวกันวันเดียวกันก็ตามคุณต้องดูว่าอันไหนคือความรู้สึกของคุณอันไหนคือความรู้สึกของเขาถ้าความรู้สึกของเราเป็นแบบนี้แต่ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่พูดไม่ใช่ของคุณนั่นคือเขารู้สึกกับคุณแบบนั้นนะจ๊ะหนูจ๋ามีคนอยากไปบวชไปถือศีลไปกินเจและ The Tower โอ้แม่เจ้าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์นี้มันจบลงจริงๆนะมีคนต้องการจบเพราะศีลธรรมคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหมขอให้อยู่หรือขอให้ไปคะ The Tower มาบอกแบบนี้เนี่ยต่างคนต่างพยายามไปโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองมีแต่ยังคิดถึงกันยังอยากกลับมายังคิดถึงกันยังอยากมีกันและกันแต่มองถึงความเป็นจริง The High Priestess ใช้เซนส์ของคุณนำทางใช้สัมผัสที่หกของคุณนำทางเลยการกลับมารักตัวเองคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ใน safe zone ของตัวเองค่ะโฟกัสกับเรื่องของตัวเองเป็นหลักชีวิตฉันอนาคตฉันการงานการเงินของฉันน่าจะดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้ไพ่ Tower มาแบบนี้ อาจารย์มองว่ากลับมายากเพราะว่าความสัมพันธ์มันมีคนที่มีเจ้าของแล้วอะ ต่อให้จะกลับมาอาจารย์มองว่ามันก็ไม่ทำมันไม่สร้างสุขค่ะมันไม่สร้างสุขอ่ะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ สิบดาเอ่อสิบไม้เท้าแบกรับภาระแบกรับทุกอย่างไว้ด้วยตัวคนเดียวแบกรับความรู้สึกการรอคอยด้วยความอดทนรอเวลาเพื่อเยียวยาจิตใจในความสัมพันธ์ที่ ที่เขาจะเดินไปข้างหน้ารักไหมยังรักอยู่แต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บสิบดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย เขาบอกว่าเขาเจ็บกับความรู้สึกนี้เจ็บแล้วอยากจบอะถึงมันจะทุกข์ถึงมันจะทรมานถึงมันจะคิดถึงยังไงก็แล้วแต่แต่การอยู่อย่างทุกข์ทรมานแบบนี้เขาบอกว่า ก็พยายามจบมันแล้วไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ตัวเองดีกว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมมีนจ๋า เอ้ย คุณมีคนใหม่เข้ามาหรอคะ หรือความรู้สึกของคุณยังเลือกไม่ได้ว่าจะจัดการความสัมพันธ์นี้ยังไง มีคนอยากทักคุณมาหรือคุณจะใจอ่อนทักไป อาจารย์มองเห็น คุณยังได้รับข่าวสารใดๆก็ตามจากเขา ไม่ว่าข่าวสารทางตรงหรือทางอ้อม เขาอาจจะโพสต์ เฟซบุ๊ก โพสต์ไทม์ไลน์ และคุณได้รับข่าวสาร คุณยังเห็นเขาอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ยังเห็นเขาบนหน้าไทม์ไลน์ คือยังไม่ได้ขาดจากกันน่ะ คุณยังไม่ได้ขาด คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ คุณบอกว่าความอดทน คุณมีคนใหม่เข้ามาข้างหน้า แล้วมันจะมีคนใหม่ มีเด็กมาต้ออ่ะ คุณจะมีเด็กเข้ามานะคะ มาขอโอกาส ขอความสัมพันธ์ อยากหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณน่ะ จะเอาไหมเอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ แต่คุณบอกว่าคุณยังเจ็บกับรักครั้งเก่า คุณยังไม่ต้องการความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอยากไม่อยากจะเปิดใจให้ใคร คุณบอกว่าฉันจะเหมือนเข็ดกับความรัก กลัวโดนหลอก กลัวโดนความรักแบบนี้อีก เขาฝากบอกคุณห้าใบจ้ะ เขาฝากบอกว่า ลูชาริออต คุณอาจจะคุยกับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม หรือรักครั้งนี้คุยกับราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีสิงห์ ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขาฝากบอกว่ารักเขายังรักอยู่นะ แต่รักนั้นขึ้นอยู่กับด้วยเหตุและผล มันมองไม่ออก เขามองถึงความสัมพันธ์ที่ต่อให้เราสองคนจะรักกันยังไงความเป็นไปได้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันเหมือนกระเป๋าประโยชน์ที่เราจะรักหรือเราจะรื้อค้นความสัมพันธ์นี้ เขาจะเก็บรักนั้นไว้ในใจ เขาไม่อยากดราม่า เขาอยากเงียบใส่ เขาไม่อยากพูดคุย เขาอยากหยุดนิ่ง เขาอยากหยุดพัก เขาอยากรักษาแผลกายแผลใจ เขาพยายามคิดดีแล้ว เขาบอกเขาคิดดีแล้ว เขาอยากได้ความชัดเจนในความชัดเจนนี้ ถ้าต้องอยู่ในความคลุมเครือ อึมครึม เขาไม่ต้องการนะจ๊ะ มีนจ๋าแล้วคุณล่ะ ฝากบอกเขาห้าใบ คุณบอกว่าคุณจะเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณบอกว่าความรักของคุณในสิ่งที่คุณวาดหวังมันพังทลายลงมาหมด มันเป็นสิ่งไม่จริง คุณก็ถือ คุณก็ถือดาบ เขาก็ถือดาบ ระวังการทะเลาะที่เป็นความทะเลาะอย่างบาดหมางแล้วพังกันทั้งคู่ด้วย ระวัง มีนเองก็รักเขา รักเขาชอบเขา แต่ว่าคุณพยายามเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณมองถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่อาจพัฒนา และคุณก็เบื่อกับความรู้สึกที่เจ็บปวดกับตรงนี้แล้วน่ะ คุณน่ะถามว่าใจคุณเองคุณอยากเดินไปข้างหน้าไหม ก็ไม่ได้อยากนะ ก็ไม่ได้อยากไป แต่ถ้าเมื่อความสัมพันธ์ที่มันสร้างความเจ็บปวด สร้างความทุกข์ให้กับคุณ คุณต้องเจ็บ คุณต้องทุกข์ คุณต้องเศร้า คุณไม่มีความสุข คุณเลยถึงเหมือนเป็นการบังคับให้คุณเดินจากไป ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ ขอไพ่แนะนำ รอคอยด้วยความอดทน รอคอย คุณคิดว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณน่ะ คุณยังเลือกไม่ได้ คุณยังเจ็บกับความสัมพันธ์ แต่คุณพยายามเดินไป คุณพยายามจะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า The World คุณพยายามจะจบกับมันค่ะ บางครั้งในใจของคุณเองมันตีกัน อยากอยู่ก็อยากรักน่ะรัก อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่อยากจบก็อยากเช่นเดียวกัน ใจของคุณเองยังตีกันอยู่เลย ยังคิดไม่ตกเลยว่าจะเอายังไง มันเจ็บนะ มันรู้สึก มันรู้สึก มันรู้สึกโดนแทงข้างหลังนะ คุณมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณไม่เชื่อในคำพูดของเขา คุณไม่เชื่อ คุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาอีกแล้ว คุณมีความรู้สึกถึงอยากจะจบเต็มที่แล้ว จริงๆ ถ้าถามว่าจบได้ไหมจบได้ จักรวาลบอกว่าคุณสามารถจบมันได้ทุกเรื่อง จบได้ทุกอย่าง แต่คุณจะจบไหมล่ะ คุณอยากจบจริงๆไหม ถ้าคุณอยากจบคุณก็ไป แต่ถ้าคุณไม่อยากจบ อยากกักขังตัวเอง คุณกำลังนึกถึงเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกที่เขาเคยรัก ความรู้สึกที่มันมีต่อกัน ความรู้สึกดีๆ ถ้าคุณมัวแต่คิดถึงเรื่องนี้ คุณก็จะไม่มีวันจบสิ้นจากความสัมพันธ์นี้หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วยอมจบทุกอย่างจริงๆ เดินหน้าไปอีโหน คุณเดินหน้าไปแล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่ Wheel of Fortune กับ The World มาบอกว่าคุณสามารถจบทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง ถามดู ถามตัวคุณเองดูว่าคุณอยากจบ จริงๆไหมมีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะคะ ปีใหม่นี้ ขอให้พวกคุณมีความรักที่มีความสุขหน้าที่การงานที่ดี อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ ต้องดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม อะไรที่ถาโถมเข้ามา มันผ่านเข้ามาได้ เดี๋ยวมันก็ออกไปได้ ความสุขอยู่กับเราไม่นาน ความทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานเช่นเดียวกัน ขอให้คุณเข้มแข็งและตัดสินใจให้ได้ ไม่มีราคาอกหักแล้วเจ็บ ไม่มีไม่เจ็บ ไม่มีความอกหักตรงไหนไม่เจ็บ คนเราต้องผ่านความเจ็บปวด และเอาความเจ็บปวดนั้นมาเป็นบทเรียนสอนใจ ว่าเมื่อคราวที่แล้วเจ็บแบบนี้ คราวหน้าก็อย่าไปเจอ ก็ระวัง อย่าไปทุ่มกาย ทุ่มใจ ทุ่มเทให้กับใคร รักตัวเองให้มาก เราไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัว แต่การรักตัวเองคือการสร้างเกราะป้องกันชีวิต สร้างเกราะป้องกันตัวคุณเอง มันจะดีมากๆนะจ๊ะ อีหนูจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะอัปเดตคลิปของราศีสี่ธาตุให้พวกคุณในปีใหม่นี้นะจ๊ะ อีหนูจ๋า บ๊ายบาย